พื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะวงโปงลางลำแสนไทยนะคะกับสิ่ง
ร้านนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดประดิษฐ์ประดอยอยู่นะครับ อย่างเร่งรีบเลยครับ ปกติเพิ่นเมากันเลยล่ะ แต่ว่านี่เมาบ่ทันใดนะครับ
นายคำพาดอนอาทิ ครูโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา นายจรุงศักดิ์สุโรงเรียน นายนฤดีโออ้วนครูวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีสะเกษบริหาร
จะได้รับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมลอยกระทงพร้อมกับ
เคยเห็นไปถ่ายแถวภูฝ้ายอยู่ใช่ไหม นาแก้วเคยไปอยู่เคยเห็นอยู่
ค่ะผู้เชิญรางวัลมอบรางวัลให้กับท่านทุกคนเลยค่ะมอบให้กับ
มีชัย มีชัย เฮ้ยเราต้องชูหนึ่งนิ้วดิ
เปิดหมอลำเพิ่นอยากอายที่มาร่วมงานลอยกระทงประจำปีนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เที่ยวค่ะ นี่เขาแข่งอันเล็กนี่ค่ะ
เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้ค่ะ
จะก่อตั้งในปีสองปีนี้แล้วครับเนาะซึ่งได้รับนะครับของ
ขอเชิญท่านมาเบิ่งเมืองแดนศรีสะเกษงามแสนแดนลำบัวลอชอปราสาท พอตัง